สำหรับ RISK ON ก็จริงนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คนที่ได้รับความเสี่ยงต่ำ ผมเน้นอย่างนี้ครับว่า 1 ให้สังเกตว่าถ้าหุ้นเซ็ตไปถึงสัก 1,500 ผมว่า downside น้อยละท่านที่รับความเสี่ยงได้มาก อันนี้อีกกลุ่มนึงนะฮะ ท่านก็สามารถที่จะภาษาผมเรียกว่า ล่ามูลค่า value hunt นะครับ คืออะไรครับ
สำหรับผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงต่ำๆทำไง สำหรับผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงทำไงสำหรับการลังเลว่าจะอยู่ในโหมด RISK OFF เลี่ยงลดการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นลงมาหรือ RISK ON เป็นจังหวะในการทยอยเก็บเพื่อลงทุนกลางยาวสำหรับตัวที่เล็งๆไว้ได้แล้วเชิญครับจารย์หมูครับสรุปแล้วครับ
ก็สรุปว่าช่วงนี้นะครับอาจจะถึงสิ้นเดือนหรืออาจจะต้นเดือนหน้าเนี่ยผมยังคิดว่าเป็น risk off มากกว่า เพราะว่าผมยังมองว่าฝรั่งอาจจะยังขายอยู่นะครับแล้วก็ผลบวกจากเรื่องเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีน tourism หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะยังไม่ชัดจนกว่าจะถึงประมาณสักเดือน 6 ดังนั้นเนี่ย ผมสรุปว่าช่วงนี้เป็น risk off แต่ ผมเน้นว่าหลังจากจุดที่ต้องสังเกตนะครับ 1 ถ้า risk off ไปจนถึง 1 ฝรั่งขายไปถึง 6-7 หมื่นล้าน ซึ่งตอนนี้ประมาณเกือบ 50,000 ล้านนะครับ อันที่1นะครับ อันที่2นะครับ เซ็ตอาจจะลงไปสัก 1,480 1,500 อะไรเงี้ย อันนี้ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่3คือนะครับความชัดเจนของเฟดถ้ามันเกิด 3-4 เรื่องนี้ปุ๊บนะฮะ ผมว่าตรงนั้นคือจุดที่เราจะเข้าไป risk on ได้
ทยอย
เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะรอให้เซ็ตเนี่ยแล้วก็หุ้นหลายๆตัวเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมานะโดยเฉพาะหลังสงกรานต์ไปจนถึงอาจจะเมษแล้วก็จูนเข้าไตรมาสที่2เลย นะอันนี้ผมมองแบบนี้นะครับ กลุ่มที่ผมสนใจอาจจะตอบคำถามนี้คือกลุ่มที่ สำหรับ risk on ก็จริงนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับคนที่ได้รับความเสี่ยงต่ำ ผมเน้นอย่างนี้ครับว่า1ให้สังเกตว่าถ้าหุ้นเซ็ตไปถึงสัก 1,500 ผมว่า downside น้อยละอันนี้ที่1 2นะครับ ให้สังเกตว่าฝรั่งขายถึง 60,000 ขึ้นอันนี้ดาวผมว่า downside ก็จะน้อยละ นะครับแล้วก็ให้รอถึงวันที่22ขึ้นไปหลังจากวันที่22ก็ได้
หลังประชุมเฟด
ถ้าท่านวาง 3ข้อนี้เนี่ยถือว่าท่านเป็นนักลงทุนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อย นะอีกประการหนึ่งคือแล้วซื้อหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อยหน่อย คืออะไรบ้างครับ1หุ้นที่มีกำไรฟื้นตัวเติบโต นะฮะ อย่างชัดเจน ชัดเจนคือภาษาเราเรียก earning visibility อะครับ ถ้าตีภาษาชาวบ้านผมเรียกว่าอย่างนี้ครับ สมมุติเรามองไตรมาสหนึ่ง เป็นกำไรที่น้อยหน่อยถูกไหมครับคุณยุทธนาสมมติทุก sector มันจะมาประมาณนี้แหละ แล้วก็กำไรก็จะอาจจะมีสมมตินะฮะ
อืม
AOT อาจจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ Advance อาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะโต
อืม
แต่ละไตรมาสน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไฟฟ้าอาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะกระโดดในไตรมาส3ไตรมาส4อะไรอย่างเงี้ยเมื่อราคาก๊าซตกลงไปมากอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่าน ใช้ในการเลือกหุ้นครับ แต่ถ้าอย่างสมมุติว่าหุ้นที่ ท่านที่รับความเสี่ยงได้มาก อันนี้อีกกลุ่มนะฮะ
อา
ท่านก็สามารถที่จะภาษาผมเรียกว่า ล่ามูลค่า value hunt นะครับ คืออะไรครับ ก็คือหุ้นที่ลงมาหนักๆนะครับ เนื่องจากว่าตลาดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะ risk off แล้วก็เกิดจากเรื่องของความกลัว bank run อะไรต่างๆ โดยเฉพาะ commodity สังเกตไหมครับ กลุ่มที่ผมแนะนำ commodity ที่ท่าน สามารถรับความเสี่ยงสูงได้ แล้วแนะนำให้ไปช้อนนะฮะ เอาตะหลิวช้อนได้นะครับ ก็คือ กลุ่มปิโตร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดรามาไม่ว่าจะเป็นสยามซีเมนต์นะครับ หรือปตท GC ก็ได้ IRPC ก็ได้ ผมคิดว่ากลุ่ม 4 ตัวนี้จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ แล้วการฟื้นตัวจะดี เพราะว่า demand จะกลับมาได้ดี แล้วก็เรื่องจีนเนี่ย ผมคิดว่า supply จีนเองเนี่ยที่คนกลัวจะออกมามากๆ ผมว่ามันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับคนที่ risk on ด้วย แล้วก็ high risk high return ด้วย อย่างนี้นะครับ
อืม
แต่คนที่อาจจะ low risk แต่อยากจะ good return เนี่ยแม้จะเรียกว่า low return ฮะ เราก็ต้องมองไปในอย่างเช่น AO การท่องเที่ยว อย่างเช่น AOT นะครับ หรือว่าอย่าง ผมว่าขยับไปก็อย่างทุก commerce อย่างเช่น Central CRC อย่างเช่น CPN อย่างเงี้ยพวกนี้ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ low risk หน่อย นะแล้วก็กลุ่มไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม EV นะครับ NEA หรือว่าจะเป็นกลุ่มไฟฟ้าอย่างเช่น Gulf หรือว่า B.Grimm ก็ได้นะครับ เหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่า risk on แต่ว่า lower risk good return นะก็จะฝากหุ้นประมาณนี้ ให้ทั้ง 2 กลุ่มลองพิจารณาดู แล้วก็ timing นะครับ timing ก็คือหลังสงกรานต์แต่ว่าถ้านะครับเซ็ต
ครับ
1,500หรือหลุดลงไปบ้าง ผมคิดว่าตรงนั้นแหละก็เป็นจุดที่ได้เข้าได้เหมือนกัน เพราะมันอะไรมันก็เกิดเนาะ
ทยอย ทยอยทยอยใช่ไหมอาจารย์
ผมก็ตอบ เป๊ะไม่ได้ แต่ผมคิดว่าประมาณนั้น
ครับ
นะแล้วผมมองว่าปีนี้ มันจะมีซีรีส์อย่างนี้ครับ ศาสตร์หุ้นศาสตร์น้ำ แล้วก็จะเป็น ศาสตร์แห่งการซื้อหุ้นต่อไป นั่นคือหลังจากศาสตร์ผ่าน
สาดหุ้นมา
น้ำ
ให้เรารับใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ศาสตร์หุ้นตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องรับก็ได้ครับรอบางตัวบางตัวอาจจะรับได้แล้วมันอยู่ที่เลเวลเนาะระดับแต่บางตัวก็อาจจะรอก่อนก็ได้ครับ
โอเค โอเค
เพราะว่า
ครับ
อย่างที่ผมเรียนน่ะฝรั่งเขายัง มีโอกาส
ยังไม่สะเด็ดน้ำยังขายไม่สะเด็ดน้ำยังขายได้อีกนะครับ
ว่าขายอยู่ อีกประมาณหนึ่งเนาะประมาณสัก10,000 ล้านแล้วกันอะดังนั้นก็
ครับ ครับ
ไม่ต้องรีบนะครับแต่ให้ไปเร่ง เมื่อฝรั่งเคาะที่ 60,000 ขึ้น Net Sell นะครับตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ
อืม
50,000 นะครับตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 50,000 นะเดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะอะไรตัวเลขอะไร6
ครับ ครับ
6อะไร 60,000 อะไรคืออะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็เซ็ตด้วยนะครับประมาณ 1,500 ว่าตอนนี้คงขึ้นไม่ได้แรงหรอกครับเซ็ตเพราะว่า
ครับ ครับ
มันยังไม่มี driver อะไรเจ๋งๆในการที่จะ drive หุ้นขึ้นไปแรงๆและอย่างหนึ่งฮะ
อืม ครับ
ความกลัวของ ปัจจัยภายนอกเนี่ย
ยังคลุมอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่ฮะ
โอเค ครับ
ยังอยู่ครับ
ครับ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนเราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้นเพื่อนำไปกลั่นกรองต่อทั้งใช้สูตรสแกนทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลยผ่าน8ด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหมไม่ครับยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ3ตัว5ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหน นะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับ1อันดับ2หรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ back test แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน QR Code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน QR code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ LINE ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ